อ้าวเดิน ได้แก่เด็กหญิงลัตติการสมพลภักดีอนุบาล 2/3 จำนวน 1,000 บาท คนที่สอง เด็กหญิงนัชชาแจ่มศรีอนุบาล 3/4 500 บาท มองกล้องลูกมองกล้อง คนที่สามเด็กหญิงสุภัตราเดชฤทธิ์อนุบาล 3/4 500 บาท คนที่สี่ เด็กหญิงจันจิราเลิศจันทราอนุบาล 2/1 500 บาท มองกล้องลูกมองกล้อง คนที่ห้า เด็กหญิงมาริสาสร้อยแสงอนุบาล 2/2 500 บาท คนที่หกเด็กหญิงปฏิตาโค้งช่วยอนุบาล 2/3 500 บาท คนที่เจ็ดเด็กหญิง ไคมอน อนุบาล 2/4 500 บาท คนที่แปดเด็กชายณัฐพงศ์บำรุงนอกอนุบาล 2/4 500 บาท และคนสุดท้ายเด็กชายนครินทร์แซ่เหลา อนุบาล 2/5 500 บาท นะครับณโอกาสนี้นะครับ เรียนเชิญคุณครูประสนนะครับถ่ายรูปกับเด็กๆก่อนนะครับทั้ง 9 คนเลย สอนตรงกลางนิดนึง โอเค หญิงวรัญญาปกแก้วอนุบาล 2/6 เรียนเชิญครับ คนที่สอง เด็กหญิงสุรัตดาบุญปลกอนุบาล 2/7 คนที่สาม เด็กชายวีรบุรุษบุญขาวอนุบาล 2/8 และสุดท้ายเด็กชายธนวัฒน์ ทับทิมสวนอนุบาล 2/9 เอารับลูกจับมองกล้อง ครับเรียนเชิญคุณครู
เอาบ๊ายบายหน่อย
ประวิพัฒน์นะครับถ่ายภาพ พร้อมกับเด็กๆนะครับ
ได้เลยครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
ครับ
ค่ะ ค่ะ